เวลามีความสำคัญกับเราอย่างไร ต้อมสไตล์ เวลามีความสำคัญกับเราอย่างไร หลายๆคนอาจจะใช้เวลาอย่างมีคุณค่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้คุณค่าของการใช้เวลา อาจจะมีบางคนที่ชอบทำงานยุ่งๆ ใช้เวลาอยู่กับอะไรต่อมีอะไรไปอย่างหมดวันเวลาไปเฉยๆ วันนี้ต้อมสไตล์จะมีนำทริคดีๆมาในเรื่องของการใช้เวลาให้เราเป็นประโยชน์ค่ะ สำหรับ EP นี้เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามีเวลาอยู่กับตัวเอง จะทำให้เรามีเวลานึกถึงสิ่งดีๆ แล้วก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ สำหรับทริคดีๆใน EP นี้จะมาแนะนำให้การใช้เวลาค่ะ เราไม่ต้องใช้เวลาให้ยุ่งยากให้เปลืองเวลาไปค่ะ ใน1วันเราควรจะมีเวลาว่างสำหรับตัวเองค่ะ ใน10นาที เพื่อเราจะได้เห็นสิ่งดีๆ แล้วก็ได้คิดนึกถึงเวลาที่สำคัญในชีวิตของเราค่ะ เมื่อเราย้อนเวลาที่สำคัญในชีวิตเราก็จะทำให้เรามีความสุขสดชื่นค่ะ หรือ1สัปดาห์เราอาจจะมีเวลาวันหยุดให้กับตัวเอง เพื่อที่ให้เราได้อยู่กับตัวเองค่ะ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดทำให้เรามีเวลานึกถึงสิ่งดีๆในชีวิตเพื่อทบทวนความทรงจำของเราค่ะ ก็จะทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้ค่ะ จากการที่เราอยู่กับตัวเอง เราก็ต้องจะได้มีความสุขมากค่ะ ก็จึงจำเป็นต้องอยู่กับตัวเองทำให้เรามีความรู้สึกขึ้น นึกถึงเวลาที่สำคัญได้ เพราะช่วงเวลาเราอยู่กับตัวเองจะทำให้เรานึกถึงสิ่งสำคัญได้ค่ะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่สำคัญ ทำให้เรานึกถึงแล้วมีความสุขสำหรับตัวเราเอง ในแต่ละวันเราควรจะสรรเวลาเพื่อให้เราจะได้อยู่กับตัวเอง เพื่อให้เราได้นึกถึงช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับตัวเราเอง เมื่อเรานึกถึงเวลาดีๆจะให้เรามีความสุขค่ะ เราจะนึกถึงช่วงวันเวลาดีๆ หรือช่วงเวลาที่มีความสุขอาจจะอยู่กับคนรักหรือคนในครอบครัว จะทำให้เราได้ทบทวนความจำความคิดในสิ่งดีๆ ทำให้มีความสุขสดชื่นค่ะ